สวัสดีค่ะ พบกับรายการ High Tea with Executive ที่จะพาทุกท่านมาพบปะพูดคุยกับผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล แบบใกล้ชิดในบรรยากาศสบายๆ พร้อมจิบชาอุ่นๆ เพื่อให้ชาวศิริราชได้ทราบถึงแนวคิด แล้วก็นโยบายของคณะนะคะ และที่สำคัญเราจะได้ทำความรู้จักกับผู้บริหารแต่ละท่านแบบใกล้ชิดมากขึ้น รับรองว่าทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนค่ะ
ครับและวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากเภสัชกรหญิงเปรมจิตสุทธิภูมินะครับหัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชนะครับที่มาร่วมพูดคุยสบายๆนะครับในบรรยากาศจิบชาของเราวันนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะพี่เล็ก
ครับผมขออนุญาตเรียกพี่เล็กนะครับพี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเคครับก่อนอื่นขออนุญาตรินชาให้พี่เล็กกับพี่ต่ายก่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ของพี่เล็ก
โอเค
สีชมพู
หวานเลยเนาะ นะครับ
เข้ากันกับขนมเลย
<laughs> ครับอันนี้ของคุณต่ายคร
ขอบคุณค่ะน้อังพี่
บ ครับ
ค่ะ
จะบอกว่าอาหารรายการนี้ขนมรายการนี้อร่อยมาก
จริงเหรอผมเพิ่งมาครั้งแรกนะวันนี้
ใช่ <laughs> เอาเป็นพี่เล็กรับเป็นอะไร
นะครับ
ค่ะลิ้นจี่แล้วกันนะอันนี้ก็ชอบมากเหมือนกัน
ได้เลย
ค่ะทั้งเค้กทั้งลูกชุบนี่ถูกใจมากค่ะ
<laughs> วันนี้เหมือนเราแต่งตัวกันมาแบบไม่ได้นัดหมายเลยนะครับสีสันสดใสสอดรับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ด้วยนะครับพี่เล็กครับผมพี่เล็กครับ
ใช่
ค่ะ
ก่อนที่ เราจะมาพูดคุยกันนะครับอยากให้พี่เล็กเล่าถึง หลักการนโยบายคร่าวๆครับของฝ่ายเภสัชกรรมนิดนึงครับว่าของพี่เล็กมีแนวทางในการบริหารจัดการหรือการพัฒนาในหน่วยเภสัชกรรมของโรงพยาบาลศิริราชยังไงบ้าง
ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่เล็กเพิ่งรับตำแหน่งนี้กำลังจะครบ1ปีในเดือนกันยานะคะก็เรียกว่าเพิ่งเริ่มต้นในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
โอ้จริงเหรอครับพี่เล็ก ครับ
ก็คิดว่าหลักการช่วงแรกนี้เราต้องใช้หลักว่าต้องเข้าใจงานเข้าใจคนนะคะก็โชคดีว่าพี่เล็กเนี่ยค่ะตั้งแต่เริ่มทำงานมาก็เริ่มกับโรงพยาบาลศิริราชเลยนะคะปีนี้เป็นปีที่30จุดๆนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ยังหน้าเด็กอยู่เลยค่ะพี่เล็ก
ค่ะก็ ทำให้มีโอกาสที่จะได้ทำงานในหลากหลายด้านของฝ่ายเภสัชนะคะก็เช่นอยู่ห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนะคะไปเป็นเภสัชกรประจำหอผู้ป่วยนะคะทำงานด้านฐานข้อมูลยาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก่อนจะเป็นหัวหน้าฝ่ายนะคะ ทำหน้าที่ในการจัดซื้อยาแล้วก็บริหารคลังยาจากทั้งหมดที่พี่เล็กได้รับโอกาสในการทำงานที่หลากหลายนะคะคิดว่าทำให้เราเนี่ยใช้หลักการในการเข้าใจงานแต่อย่างไรก็ดีนะคะคิดว่าต้องประกอบกับการเข้าใจคนนะคะเพราะว่าฝ่ายเภสัชกรเนี่ยฝ่ายเภสัชกรรมนะคะมี
ครับ
บุคลากรทั้งเภสัชทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักวิชาการต่างๆนะคะก็เราทั้งเข้าใจงานเข้าใจคนสามารถดึงความสามารถของบุคลากรมาทำให้เกิดประโยชน์กับโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ
ก็
ยาวนานนะครับสั่งสมประสบการณ์จากศิริราชยาวนานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริบท
ใช่เรียก ใช่เรียกว่าก็เป็น
ใช่ครับบริบทด้านต่าง
ใช่เป็นสิ่งที่น่าดีใจของฝ่ายเภสัชแล้วก็ของคณะ
ค่ะ
ๆอืม
ด้วยว่าเรามีแบบหัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรมที่แบบรู้จักตั้งแต่งานพื้นฐานใช่แล้วก็ทำได้หลายงานด้วย
ครับ
จะเหลือก็แต่ยังไม่ได้ผลิตยาเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ได้ค่ะทีนี้จากสิ่งที่พี่เล็กได้เล่ามาจากประสบการณ์การทำงานอย่างเงี้ยค่ะจนตอนเนี้ยได้เติบโตขึ้นมาเป็นความหวังของ โรงพยาบาลของน้องๆในทีมเภสัชเนี่ยค่ะมีสิ่งที่พี่เล็กอยากจะผลักดันหรือมีโครงการสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตไหมคะอยากให้แชร์ให้พวกเราฟังหน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่กล่าวแล้วนะคะว่าเรามีบุคลากรที่มีความสามารถนะคะโดยเฉพาะเภสัชกรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะในโรคต่างๆนะคะก็อยากจะผลักดันให้สุดท้ายแล้วอยากเห็นฝ่ายเภสัชกรรมเนี่ยค่ะสามารถที่จะเป็น
ครับ
Excellence Center ในการให้บริการด้านยานะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ป่วยนะคะทั้งในระดับโรงพยาบาลระดับประเทศแล้วก็ระดับสากลนะคะทำยังไงให้สามารถส่งมอบคุณค่าบริการด้านเภสัชกรรมให้กับผู้ป่วยได้นะคะค่ะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็
ฝันไปไกลไหมคะ
ไม่ไกล
โอ้ไม่ไกลเลยแบบ
ใช่น่าจะเป็นเทรนด์ใหม่ของระดับประเทศเลยที่เราน่าจะต้องมี
ค่ะ
Excellence Center ในหลายๆโรคเพราะว่าด้วยความรู้ของเทคโนโลยีของทางการแพทย์ที่มันก้าวละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็น่าจะต้องแบบ
ค่ะ
มี Excellence Center ที่มันละเอียดในโรคนั้นๆมากขึ้น
ใช่ครับจากที่สังเกตเห็นของบริบทของฝ่ายเภสัชกรรมของโรงพยาบาลศิริราชเขาก็มีการพัฒนาตลอดเวลานะครับมีรูปแบบที่นำเสนอในการบริหารยาต่างๆมากมายเลยครับแล้วก็จากสิ่งที่พี่เล็กได้บริหารนะครับก็เลยอยากรู้เพิ่มอีกนิดนึงครับพี่เล็กครับว่าโครงสร้างของฝ่ายเภสัชกรรมในปัจจุบันนะครับเรามีการแบ่งหรือแบ่งหน้าที่การทำงานหรือบริหารยังไงบ้างครับพี่เล็ก
ค่ะ ค่ะก็สำหรับฝ่ายเภสัชกรรมนะคะก็ประกอบด้วยทั้งหมด9งานและ1หน่วยนะคะใน9งานนี้ถ้าไล่ไปทีละงานอาจจะใช้เวลานะคะก็ขอจัดกลุ่มแล้วกันนะคะว่าเป็นกลุ่
ได้ครับได้ครับ
มงานด้านบริการกลุ่มงานด้านการผลิตนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มงานที่เรียกว่าสนับสนุนต่างๆนะคะ
ได้ครับ
ในกลุ่มบริการเนี่ยเรามีทั้งห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกในนี่รวมกันประมาณนะคะ 15-16 ห้องแล้วก็ยังมีห้องจ่าย ส่งยาทางไปรษณีย์นะคะส่วนงานด้านการผลิตนะคะหลายท่านอาจจะเคยมาซื้อหรือรับบริการ
ครับ
อ่า
ยาผลิตของเรานะคะที่ร้านตำรับศิริราชนะคะเรามีการผลิตทั้งยาผลิตทั่วไปเช่น ยาครีมยาทานวดยาแก้ไอ แบบนี้เป็นต้นนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะผลิตยาที่ไม่มีจำหน่ายในท้องตลาด
ครับ
พวกยาฉีดยาหยอดตายาป้ายตา แล้วก็ยังมีการให้บริการเตรียมยาเคมีบำบัดนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มงานบริการงานผลิตนะคะ แล้วก็ยังมีทีมที่ทำงานด้านวิจัยด้านสนับสนุนต่างๆด้วยนะคะค่ะ อันนี้เป็นโครงสร้างฝ่ายที่คิดว่ามีความหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์ของคณะในการให้บริการใน ทุกพันธกิจของคณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการการศึกษาแล้วก็การวิจัยค่ะ
อื
ค่ะ
เรียกว่าฝ่ายเภสัชกรรมของเราเนี่ยก็คือมีครบจบที่เดียว
ม ใช่ครับจากผู้รับบริการที่เห็นแค่งานบริการด้านหน้านะครับการจ่ายยาให้กับผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนลึกแล้วนะครับฝ่ายเภสัชกรรมยังทำแบบ เยอะมากนะครับถ้าเราไม่ได้พูดคุยกันวันนี้อาจจะไม่ทราบโครงสร้างของฝ่ายเภสัชกรรมครับพี่เล็กจิบชาก่อนไหมครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
โอ้ค่ะ
ใช
<laughs> ชาหอมๆมาพอดี
แอบ่นั่งมองขนมมาตั้งนานเลยค่ะนึกว่าจะไม่ชวนซะแล้วค่ะ
<laughs> ครับผมเชิญเลยครับพี่เล็กครับ
ค่ะ อืม
เค้กส้ม
หอมมากเลยค่ะ
หอมเนาะใช่ไหมครับพี่เล็ก
ค่ะ
แบบเห็นว่ารายการเขาเตรียมของแบบอร่อยมาเยอะมาก
ใช่
คุณต่าย
วันนี้ยังไม่เคยกินมาก่อนค่ะอันนี้ครั้งแรกเป็นเมนูใหม่
ขออนุญาตครับ
เค้กส้มจากผู้ชม
อืม ละมุนลิ้น
น่าจะไม่พอนะ
ขอห่อได้ไหมอ่ะ
เค้กลิ้นจี่คือลิ้นจี่จริงๆเลยค่ะกลิ่นแบบ
อืมหอม
ขึ้นมาเลย
ได้
ชอบเลย
อืม
ค่ะทีนี้เนี่ยจากที่พี่เล็กเล่าให้พวกเราฟังมาเนี่ยค่ะก็คือมีประสบการณ์การทำงานมาโหตั้งแต่จบเภสัชใหม่ๆเลยแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆเนี่ยเชื่อว่าน่าจะต้องเจอกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการทำงานบ้างไม่มากก็น้อยก็เลย
อืม ใช่ครับพี่เล็ก
ค่ะ
อยากจะถามถึงแนวคิดค่ะในการแก้ปัญหาหรือว่าการแก้ไข อุปสรรคที่เจอในที่ทำงานของพี่เล็กมีแนวคิดตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ จริงๆก็ต้องคิดว่าปัญหา เป็นโอกาสพัฒนานะคะแต่
อืม
อืม
ดังนั้นคิดว่าทุกปัญหาที่เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่มาท้าทายเราแต่การแก้เนี่ยต้องเขาเรียกว่าแก้ให้เป็นระบบนะคะเพื่อไม่ให้ปัญหานั้นนะวนกลับมาให้เราแก้อีกนะคะแต่ให้เราจะมีเวลาไปทำงานด้านอื่นไม่ได้วนแต่แก้ปัญหาเดิมๆซ้ำๆอยู่นะคะอย่างปัจจุบันนะคะนี่ขอเล่านิดนึงก็มีปัญหาการขาดแคลนเภสัชกรนะคะในฝ่ายเองก็กำลังช่วยกันทบทวนว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะคะอาจจะแก้ได้จากหลายๆวิธีนะคะก็อยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่นะคะค่ะค่ะ
ครับผม อืม
ก็พี่เล็กมองว่าทุกปัญหาเป็น
โอกาสของการพัฒนา
ใช
ครับซึ่งเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะฮะ
่ ใช่ค่ะ
นะครับอยากให้ทุกๆองค์กรแบบได้เรียนรู้แบบที่พี่เล็กนำเสนอแบบ จะเป็นสิ่งที่ทำให้องค์กรได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
พี่เล็กครับเห็นว่าฝ่ายเภสัชกรรมของโรงพยาบาลศิริราชเองครับ มีการพัฒนาหลายๆด้านเลยครับอย่างที่พี่เล็กนำเสนอไปนะครับคิดว่าความโดดเด่นของฝ่ายเภสัชกรรมของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมีสิ่งอะไรที่แบบรู้สึกว่าว้าว นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ หน่วยงานข้างนอกบ้างครับพี่เล็ก
โอ้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้โชว์ความว้าวของฝ่ายเภสัชศิริราชนะคะก็เนื่องจากว่าเรามีอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าเรามีครอบคลุมทุกพันธกิจเลยนะคะสิ่งที่เราคิดว่าเราว้าวกว่าที่อื่นนะคะก็คือการที่เรามีอันที่หนึ่งก็เป็นเภสัชเฉพาะทางนะคะที่เฉพาะโรคเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านโรคหัวใจหลอดเลือดนะคะ
ครับ ครับ
ที่ดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะคะหรือผู้ป่วยที่มีการปลูกถ่ายอวัยวะและต้องทานยากดภูมิอย่างเงี้ยนะคะเรามีเภสัชเฉพาะทางที่คิดว่าว้าวที่สามารถที่จะเป็นทั้งแหล่งฝึกเป็นแหล่งให้บริการกับผู้ป่วยที่กล่าวมาแล้วนะคะนอกจากนี้ที่ว้าวแล้วก็คิดว่าอาจจะใช้คำว่าเป็นที่พึ่งของโรงพยาบาลอื่นๆนะคะเช่นอย่างเป็นเรื่องของการผลิตยานะคะบางครั้งนะคะในภาวะที่
อืมครับ อา <chuckles> ครับผม
ยาขาดแคลนนะคะเราก็มีความสามารถมีศักยภาพในการที่จะผลิตยามาทดแทนในช่วงดังกล่าวนั้นนะคะหรือว่ามียาบางตัวนะคะไม่มีผู้ขายในท้องตลาดแต่ว่าแพทย์เห็นว่ามีความจำเป็นที่ต้องให้การรักษาด้วยยานั้นๆกับผู้ป่วยก็มีการเขาเรียกว่าโคกันประสานงานกันเป็นทีมสหสาขานะคะในการที่จะเตรียมยาขึ้นมาแล้วก็ตอบสนองความต้องการในการใช้ยาของแพทย์ได้นะคะนี่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นว้าวแล้วก็เมื่อแพทย์จบไปจากศิริราชใช่ไหมคะอาจารย์ก็เห็นว่าเอ๊ะเราทำยังไงถึงจะมียานี้ไปให้บริการในโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ตางๆในทั่วประเทศนะคะเขาก็จะประสานงานติดต่อมาให้ได้ยานั้นไปให้กับผู้ป่วยไม่ต้องเข้ามาถึงศิริราชนะคะนี่ก็คิดว่าเป็นความว้าวของฝ่ายเภสัชค่ะ
เป็น่แบบครับผม ครับ ครับผม
ตัวน้องกี้เองเคยสัมผัสความว้าวของเภสัชบ้างไหมคะ
ว้าวจริงๆ ตอนนั้นนะตอนที่ดูแลผู้ป่วยที่มีโรคทางตา
อ่า อ่า
มียาตัวหนึ่งที่ไม่สามารถหาซื้อได้ด้วยนะครับเลยแบบต้องปรึกษาเภสัชกรหลายรอบเลยครับว่าจะทำยังไงอยากได้ยาตัวนี้มากๆคุณหมออยากได้ครับก็เลยแบบได้มีโอกาสปรึกษาแล้วก็พี่เภสัชกรเขาเตรียมยาไม่นานนะครับแล้วก็ได้ยาตัวนั้นมาด้วยแบบรู้สึกว้าวแบบ เออมันได้จากศิริราชจริงๆนะครับอืมนะครับตรงนี้แบบรู้สึกว้าวมากเลยครับแล้วก็ยาที่ต่างๆที่หน่วยงานภายนอกต้องขอความช่วยเหลือมาแล้วก็เราสามารถจัดให้กับหน่วยงานภายนอกได้แบบอันนี้ก็แบบเพิ่งรู้ด้วยว้าว
ค่ะ
ค่ะ
มากว้าวมากครับว่าฝ่ายเภสัชกรรมมีการให้บริการทางด้านนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแต่ทุกสิ่งอย่างเราก็ทำตามมาตรฐานของโรงพยาบาลนะคะเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะค่ะ
ครับผม
เรียกว่าความโดดเด่นของฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็คือเรา
ค่ะ
แชร์ประสบการณ์แล้วก็ช่วยเหลือออกไปหน่วยงานด้านนอกด้วยไม่ใช่แค่มีแค่ภายในโรงพยาบาลอย่างเดียว
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
นับว่าเป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินที่แท้จริงเลยนะครับในส่วนของศิริราชของเรานะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมากๆเลยนะครับจากฝ่ายเภสัชกรรมของโรงพยาบาลศิริราชครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราชิมลูกชุบกันไหมคะ
อ้าวผมกินไปแล้วนะเมื่อกี้
ดีนะคะเมื่ อกี้เราชิมแต่เค้กนะคะ
<laughs>
ขอชิมลูกชุบหน่อย
ขออีกลูกหนึ่งหวานมากเลยนะครับแบบเค้กดูแบบดูหวานแต่แบบดูรสชาติกลมกล่อมมากเลยครับ
ไม่พอแน่ๆเลยอะ
เดี๋ยวต้องไปถามทีมงานเบื้องหลังว่ามาจากแหล่งไหน
ซื้อที่ไหนมา
นะครับ
อ่า
แต่อร่อยมากครับอร่อยมากครับคุณปาย
อันนี้ต้องทานให้หมดนะคะไม่งั้นเขาไม่ให้เรากลับ
จริงเหรอครับ
ใช่
ก็แอบใส่กระเป๋า ก็แอบใส่กระเป๋าเลย ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ต้องขอมาทอล์กแบบนี้บ่อยๆนะคะได้
อ่
โอ้ยยินดีมาก
ทานขนมอร่อย
า
เลยครับยินดีมากยินดีมากครับพี่
ค่ะ
ค่ะทีนี้ก็ เราพูดถึงประสบการณ์การทำงานมาแล้วนโยบายของคณะมาแล้วนะคะทีนี้เราก็จะพูดไปถึงในอนาคตบ้างนะคะว่า ฝ่ายเภสัชกรรมเนี่ยมีแนวทางที่จะการพัฒนาระบบจ่ายยาหรือว่าระบบรับยาค่ะให้สอดคล้องกับ ปริมาณคนไข้ที่มีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยอะค่ะในอนาคตการพัฒนาทั้งสองระบบเนี่ยค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะถ้าเคยไปรับบริการของห้องยาผู้ป่วยนอกนะคะปัจจุบันเนี่ยค่ะเราได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้แล้วนะคะจริงๆต้องทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในแต่ว่าขอกล่าวถึงผู้ป่วยนอกก่อนนะคะผู้ป่วยนอกเนี่ยก็เรานำระบบจัดยาอัตโนมัติมานะคะก็คือเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อลดความคลาดเคลื่อนทางยาในการจัดยาจากเดิมเราใช้คนจัดนะคะใช้เวลานานในการ
อืม
first check double check เพื่อความถูกต้องพอเรามีตัวเครื่องจัดยาอัตโนมัติมาเนี่ยค่ะมันช่วยลดความคลาดเคลื่อนลงไปได้นะคะอย่างไรก็ดี พี่เล็กคิดว่าเราไม่ได้นำเทคโนโลยีเฉพาะเรื่องเครื่องจัดยาอัตโนมัติเนี่ยเข้ามาใช้แล้วทำให้ลดความคลาดเคลื่อนจริงๆต้องเริ่มตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะว่าเราอะตอนนี้เราพัฒนาเอาเทคโนโลยีด้าน AI เข้ามาช่วยในระบบบริหารจัดการคลังเพื่อเราให้สามารถที่จะทำนายปริมาณยาที่เราจะสำรองไว้ที่คลังยาห้องยาต่างๆเพื่อให้พร้อมในการให้บริการผ่านเครื่องจัดยาอัตโนมัติอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้ก็ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำงานสำหรับผู้ป่วยในอะค่ะเราก็ใช้เครื่องจัดยาอัตโนมัติเช่นกันนะคะในหอผู้ป่วยนำร่องที่เราจะจ่ายยาแบบเป็นพร้อม สำหรับแต่ละวันแต่ละวันไม่จ่ายไปทีเดียวเยอะๆไปอยู่บนหอผู้ป่วยก็จะลดโอกาสการเกิดความคลาดเคลื่อนบนหอผู้ป่วยลงได้นะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้นะคะไม่ว่าจะเป็น robot เป็น AI ต่างๆนะคะ
ใช่
แต่อย่างไรก็ตามพี่เล็กคิดว่าแม้ว่าเราจะนำเทคโนโลยีมาใช้แล้วเนี่ย คนก็ยังมีความสำคัญอยู่นะคะแต่ว่าเราจะได้ดึงคนนะคะออกมาทำงานในแง่ของการส่งมอบคุณค่างานทางด้านเภสัชกรรมได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
เภสัชกรมีบทบาทในการให้คำปรึกษาด้านยามากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะก็คิดว่าจะดีกับการพัฒนาบริการเภสัชกรรมต่อๆไปนะคะค่ะ
ครับ
น้องกี้เคยได้ไปรับยาที่ห้องยา
ยัง
OPD ที่ใช้ robot จัดยาไหมคะ
โอ้มี
ยาวมิน
ถ้าเป็นส่วนของน้องวมินทร์เคยไปรับบริการครับเขาจะมีแอปพลิเคชันด้วยนะที่แจ้งเตือนลำดับคิวในการให้ยาทำให้ลดความแออัดด้วยครับของ การรับยาจากฝ่ายเภสัชกรรมที่รับที่ตึกนวมินทร์ครับอันนี้ประทับใจเหมือนกันครับแล้วก็เห็นแบบเราสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ด้วยระหว่างที่รอรับยาครับเพื่อแบบไม่ให้แบบไปออตรงนั้นนะครับก่อนหน้านั้นนะที่เคยรับบริการของ ห้องยาครับแบบทุกคนจะไปกรูข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะดูคิวแต่ตอนเนี้ย มีการพัฒนาผ่านแอปพลิเคชันบ้างนะครับผ่านการแจ้งเตือนรูปแบบอื่นๆบ้างแบบถือว่าแบบมีความคล่องตัวมากขึ้นครับคุณต่ายครับ
เป็นคนไข้ที่น่ารักมากนะคะช่วยลดความแออัดหน้าช่องให้เรานะคะ
<laughs> ครับ
ก็ในอนาคตเราน่าจะเห็นการใช้เทคโนโลยีหรือว่า AI เนี่ยมาช่วย
ครับ
นะคะลดการคลาดเคลื่อนทางยาแล้วก็ช่วยลดระยะเวลาการรอยาได้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ก็น่าจะสร้างความ
ใช่ค่ะ
สะดวกสบายให้กับผู้ป่วยใช่ครับผม
ประทับใจด้วยให้กับผู้ป่วยผู้มารับบริการนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ในส่วนของฝ่ายเภสัชกรรมเองครับที่พี่เล็กได้ มีประสบการณ์ทำงานมาครับคิดว่าประสบการณ์หรือเหตุการณ์อะไรที่พี่เล็กมีความประทับใจมากๆในการทำงานที่ศิริราชของเราบ้างครับ
ก็ตลอดระยะเวลา30จุดๆปี <laughs> ที่ทำงานมานะคะคิดว่าจริงๆแล้วนะมีหลายอย่างที่ประทับใจแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเล่าเนี่ยพี่เล็กคิดว่าเป็นDNA ของความเป็นศิริราช
ครับ
ที่ประทับใจนะคะอาจจะผ่านเหตุการณ์ต่างๆเช่นในปีที่น้ำท่วมใหญ่นะคะหรือในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะจะเห็นว่าบุคลากรของศิริราชไม่ใช่เฉพาะฝ่ายเภสัชกรรมนะคะให้ความร่วมมือร่วมใจกันแม้ว่าบริการหน้าบ้านจะหนักแล้วนะคะแต่ก็ยังมาช่วยกันรองรับสถานการณ์โควิดจัดการปัญหาต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งบุคลากรที่เป็น
ครับ ครับ
back office นะคะก็มาช่วยด่านหน้านะคะมาช่วยในการบริการผู้ป่วยมาช่วยในกิจกรรมการให้บริการฉีดวัคซีนแบบนี้เป็นต้นนะคะคิดว่า
ครับ ครับ
DNA ของศิริราชที่ช่วยกันฟันฝ่า เมื่อเกิดวิกฤตแล้วก็ดำรงเขาเรียกว่าระดมกำลังกันมาช่วยเหลือนะคะมีความสามัคคีโดยที่เราไม่ต้องร้องขอมาด้วยความเต็มใจแบบนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจนะคะค่ะ
สอดคล้องกับนั่นวัฒนธรรมของศิริราชครับที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พวกเราทุกคนได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานหรือเริ่มเรียนเริ่มเข้ามาในพื้นที่ของศิริราชครับผมเองก็รู้สึกประทับใจในสิ่งที่ศิริราชได้มอบให้เราแล้วก็อยากส่งต่อสิ่งที่เราได้รับจากศิริราชสู่ผู้รับบริการด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล
ครับ อ่า
คือ
อันนี้ได้แบบจุดประกายจากพี่เล็กเลยนะ
พอฟังพี่เล็กเล่าอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเออเวลาเราทำงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วแบบมีเรื่องชื่นใจแบบเนี้ยมันก็ทำให้แบบใจเราฟูขึ้นมาได้นะคะก็จริงๆวิกฤต
ครับผม
เอ๊ะเหมือนจะไหลจริงนะเนี่ย
<laughs> วิกฤต
แต่ประทับใจจริงครับพี่เล็ก
ที่พี่เล็กเล่ามาก็คือ มีส่วนร่วมด้วยก็คือเห็นภาพนั้นเลยว่าทุกคนอ่ะแบบสามัคคีมาช่วยกันแบบเป็น DNA ศิริราชจริงๆทั้งตอนน้ำท่วมปี54
ใช่ครับ
<laughs> คนไข้มาโรงพยาบาลไม่ได้
ไอ้ตอนนั้นผมยังไม่มานะ
โอ้โห
นี่มาแล้วแบบ
เออจริงเหรอ
คนไข้มาโรงพยาบาลไม่ได้อะค่ะต้องแบบทำยังไงให้คนไข้ได้ยาได้ตรวจและที่
อื ม
พีคที่สุดคือตอนโควิด อันนั้นก็คือต้องมาช่วยกัน
อืม แบบ
จริงเลยอืม
ในเรื่องของการส่งมาไปรษณีย์
คือความสุดๆของอยาก สิ่งดีๆที่อยากให้กับผู้รับบริการนะครับที่แบบในช่วงสถานการณ์ที่วิกฤตที่เราอยากให้ทุกคนได้รับการดูแลแบบ ทั่วถึงครับมากที่สุดครับ
ค่ะ
นี้เราฟังเรื่องใจฟูมาแล้วนะคะเราเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงปกติแล้วเนี่ยพี่เล็กมีแบบ เวลาว่างอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเลิกงานหรือว่าไม่ได้ทำงานมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพอย่างไรบ้าง
แบบทำให้สวยพริ้งแบบนี้นะครับ
อุ๊ยตายแล้ว <chuckles> ค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าจากเดิมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานมากนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับงานมากแต่พอมาปีหลังๆเนี่ยค่ะมาด้วยอายุหรือเปล่าไม่รู้นะคะก็คิดว่าการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะตอนนี้ก็ต้องพยายามแยกงานเขาเรียกว่างานก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะกลับบ้านก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะแล้วก็ติด
<laughs> ครับ ครับ
Trend เหมือนน้องๆนะคะว่าต้องดูซีรีส์เกาหลีนะคะเป็นการพักผ่อน
ครับผม
นะคะแล้วก็เดินออกกำลังกายบ้างอะค่ะจากเดิมเนี่ยค่ะทำงานถึงอาจจะค่ำก็ค่อยๆลดเวลาการอยู่ที่โรงพยาบาลลงนะคะกลับไปออกกำลังกายค่อยๆเดินแต่ยังไม่ถึงกับเป็นนักวิ่งอย่างน้องต่ายนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็คือแบ่งเวลาทั้งงานแล้วก็การพักผ่อนให้เต็มที่อีกอันหนึ่งที่พี่เล็กคิดว่าสำคัญนะคะคือการมีเพื่อนที่ดีนะคะการมีเขาเรียกว่าทำกิจกรรมอื่นกับเพื่อนบ้างจะไปเดินช้อปปิ้งไปเที่ยวพักผ่อนเมื่อมีโอกาสนะคะเป็นการชาร์จพลังให้กับตัวเองแล้วก็กลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะค่ะ
ครับ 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 ครับผม
คือนึกถึงตอนที่ ของทางคณะเนี่ยงานสร้างเสริมอ่ะเขาชวนทุกฝ่ายในโรงพยาบาลเลยมาออกให้มาออกกำลังกายก็คืออันนี้เป็นเภสัชก็เขาต้องเชิญบอส
ครับ ครับ อ่าครับผม
<chuckles> Fit with my boss <chuckles>
ก็คือบอสของเราอ่ะต้องลงมาเล่นด้วย
<laughs>
อย่างฮาเลยอะต้องมีทำท่า
ครับ
plank <laughs>
ส่งการบ้านโค้ชทุกวัน
<chuckles>
ครับ
sit wall plank 30 วิ 50 วิ 60 วิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วคือพี่เล็กส่งคนแรกเป็นการบ้านส่งคนแรก
เพราะว่าต้องรีบนอนค่ะ <laughs>
น้องๆก็ต้องทำให้ได้มากกว่าหัวหน้าฝ่ายเหมือนแบบหัวหน้าฝ่ายเซตมาตรฐานมาแล้วว่า40
ครับ
วิวันนี้อะไรเงี้ยก็เป็นแบบเป็นความประทับใจมากๆว่า
อืม
ค่ะ
เรามีหัวหน้าที่แบบ เก่งทั้งทำงานแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ครับ ครับการทำงานที่ดีต้องมีการ balance ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ชีวิตการทำงานมีความสุขอย่างที่พี่เล็กได้ นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับสุดท้ายนี้พี่เล็กอยากฝากอะไรถึงชาวศิริราชบ้างครับ
ค่ะขอนึกก่อนนะ <chuckles>
<laughs>
ก็ถ้าอยากฝากก็คิดถึงวัฒนธรรมศิริราชนะคะว่าอยากจะฝากสิ่งนี้ว่าอยากให้คงไว้กับชาวศิริราชอย่างที่พี่เล็กกล่าวไปแล้วช่วงแรกเรื่องของ
อืมครับผม
DNA ชาวศิริราชที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะแต่ว่านอกจากวัฒนธรรมศิริราชที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่เล็กคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีบุคลากรในหลาย
ครับ
generation นะคะพี่ๆรุ่น
ครับ
generation มีอายุนิดนึง <laughs> ก็
<laughs> ผมไม่กล้ากล่าวเลย
มีประสบการณ์ที่ดีในการทำงานนะคะมีทักษะต่างๆที่สั่งสมมานาน
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันรุ่นน้องใหม่ๆนะคะก็มีทักษะที่ทันยุคทันสมัยนะคะเชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีต่างๆนะคะถ้าบุคลากรทุก
ครับ
generation เนี่ยสามารถที่จะมาเสริมศักยภาพกันได้ก็จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาศิริราชให้ยั่งยืนต่อไปได้ก็เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้ค่ะ
ครับอื้อฮือ
ค่ะ
ค่ะ
ดีต่อใจมากเลยครับพี่ต่ายครับผม
ใช่ค่ะก็ ถือว่าเราเป็น ยุคไหนอะ
<chuckles>
เราอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อาครับได้ได้ได้
ด้วยคนด้วยคนด้วยคน
เราทำได้หมดนะคะ
อืมครับผม
ค่ะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนะคะในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่เล็กเภสัชกรหญิงเปรมจิตสุทธิภูมิหัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมหากชาวศิริราชนะครับมีคำถามฝากถึงผู้บริหารนะครับสามารถฝากคำถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าในบรรยากาศสบายๆแบบนี้พร้อมพูดคุยกับผู้บริหารคนต่อไปจะเป็นใครและเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามในรายการ High Tea with Executive สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ